การตรวจสวนหัวใจ การฉีดสีสวนหัวใจ เป็นการฉีดสารทึบรังสีเข้าไปในหลอดเลือดหัวใจผ่านสายสวน และถ่ายภาพเอ็กซเรย์ เพื่อประเมินการตีบตันหลอดเลือดหัวใจ ประเมินการทำงานของลิ้นหัวใจ และความดันภายในหัวใจ ข้อบ่งชี้ในการสวนหัวใจ เมื่อแพทย์วินิจฉัยว่ามีภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ลิ้นหัวใจหรือกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติ หรือเพื่อเตรียมตัวก่อนการผ่าตัด ภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้น เลือดออกบริเวณแผล มีจ้ำเลือด แผลติดเชื้อ แพ้สารทึบรังสี ไตวาย หัวใจวาย หัวใจเต้นผิดจังหวะ อัมพฤกษ์ อัมพาตน้อยกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือเสียชีวิตน้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การเตรียมตัวก่อนสวนหัวใจ หนึ่ง ให้ท่านเตรียมตัวมานอนโรงพยาบาล หนึ่งถึงสอง คืน สอง งดน้ำ งดอาหารอย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมง และท่านจะได้รับการเจาะเลือด สาม หากมียาทานประจำ ควรปรึกษาแพทย์ว่าจะต้องหยุดยาตัวใดก่อนหรือไม่ สี่ หากมีประวัติการแพ้ยาหรืออาหารทะเล ควรแจ้งแพทย์ให้ทราบทุกครั้ง ห้า เตรียมญาติสายตรงที่สามารถตัดสินใจแทนได้ที่บรรลุนิติภาวะแล้ว ก่อนการตรวจสวนหัวใจ ท่านจะต้องลงชื่อในใบยินยอมการรักษา ขั้นตอนการสวนหัวใจ หนึ่ง พยาบาลทำความสะอาดและทายาฆ่าเชื้อบริเวณที่จะทำการเจาะใส่สายสวน สอง แพทย์ฉีดยาชาเฉพาะที่ ก่อนทำการเจาะหลอดเลือดแดงที่บริเวณข้อมือ หรือขาหนีบโดยไม่วางยาสลบ สาม ใส่ท่อพลาสติกอ่อนชนิดพิเศษไปตามแนวของหลอดเลือดหัวใจ โดยท่านจะรู้สึกตัวตลอดเวลา แต่จะไม่รู้สึกเจ็บแต่อย่างใด สี่ ทำการฉีดสารทึบรังสีไปตามหลอดเลือดหัวใจ ห้า ถ่ายภาพเอ็กซเรย์เพื่อให้เห็นสภาพภายในหลอดเลือดหัวใจ เพื่อตรวจดูตำแหน่งหลอดเลือดหัวใจตีบหรืออุดตัน ในกรณีที่แพทย์พบหลอดเลือดหัวใจตีบหรืออุดตัน แพทย์จะพิจารณาทำการรักษาทันที ด้วยวิธีการขยายหลอดเลือดหัวใจตีบด้วยบอลลูน และขดลวดถ่างขยาย ด้วยเทคนิคการทำให้บอลลูนขยายตัวออก เพื่อดันให้ไขมันหรือหินปูนสะสม แนบติดชิดกับผนังหลอดเลือด เพื่อช่วยขยายทางเดิน หลอดเลือดหัวใจออกให้กว้างขึ้น และช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้ดีขึ้น ซึ่งการรักษาจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาที กรณีที่ไม่สามารถทำบอลลูนหลอดเลือดหัวใจได้ แพทย์จะพิจารณาส่งผู้ป่วยผ่าตัดหัวใจ หลังการสวนหัวใจ พยาบาลจะทำการวัดสัญญาณชีพ สอบถามอาการเป็นระยะ หากแน่นหน้าอก ปวดแผล มีเลือดออกควรแจ้งให้ทราบทันที กรณีที่ใส่สายสวนทางข้อมือ ข้างที่ทำหัตถการจะถูกกดห้ามเลือด และห้ามขยับแขนข้างที่ทำหัตถการ สี่ถึงหก ชั่วโมง กรณีที่ใส่สายสวนทางขาหนีบ ข้างที่ทำหัตถการจะถูกกดห้ามเลือด โดยผู้ป่วยจะต้องนอนราบ เหยียดขา ห้ามงอขาหรือลุกขึ้น ห้ามไอหรือจามแรงๆ หรือออกแรงเบ่ง หกถึงแปด ชั่วโมง ระยะเวลาการนอนโรงพยาบาล หากไม่มีภาวะแทรกซ้อน จะให้นอนโรงพยาบาลหนึ่งคืน วันรุ่งขึ้นสามารถกลับบ้านได้ หลังจากกลับบ้านในสัปดาห์แรก ห้ามท่านยกของหนักเกิน ห้า กิโล หรือออกกำลังกายที่ต้องใช้แรงมาก และห้ามขับรถ แผลห้ามถูกน้ำเป็นเวลา สาม วัน หรือจนกว่าแผลจะหาย ยกเว้นมีอาการปวดบวมแดง หรือหากมีอาการผิดปกติให้มาพบแพทย์ทันที